จบก็ยังเจ็บ อยู่คือเก่า คือจึงเอามีดกรีดกลางใจ ทนบ่ได้ คือสิขาดใจตายตรงนี้
จบก็ยังเจ็บยังทรมาน ภาพวันวานคอยหลอนทุกนาที หัวใจตอนนี้ คำบังก็ยังเจ็บอยู่ หัวใจตอนนี้ คำบัง เสียงเขาเหมือน
เอา
เขาเป็นหวัด
กำลังเศร้าไหม
ได้ได้ได้เอานี่ละเอานี่ละ
เขาเป็นหวัดเลยฮะเสียง
ได้ได้ก็ได้ได้แล้วครับ ผมทนไม่ไหวจริงๆ วันนี้ผมต้องมาบอก ผมแอง ผมไม่เคยดีเลย
ไอ้
ผมเอง
ไอ้เจ้าสิกินหยังนี่ ฮะคนสิสร้างให้เนี่ย ฮะ เจ้าสิมานั่งให้อิหยังนี่เจ้าสิกินหยังนี่ เขาบ่นี่
โอ้กูสอบละครอยู่ไหม
เออเจ้าสิกินหยังนี่
หมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบ
หมูกรอบ
เออไข่ดาวปลาสุก
เจ้าให้หยัง
กูสอบละคร
โอ้ย
จบ ละครกูจบกัน